สวัสดีครับพบกับร้านศราวุธ เซียงกงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถบัส ให้ลูกค้าชมนะครับ
ทำไมแต่ว่าคือกล้าขายวะ
นานนานๆทีจะได้รีวิวให้ลูกค้าชมนะครับ คันนี้จะเป็น นิสสันทั้งชุดนะครับ จะเป็นนิสสันท่อข้าม สองเจ็ดห้า คัสซีนิสสัน ช่วงล่างนิสสันเบรกแห้งครับ หน้าหลัง สภาพไฟสภาพเครื่องเสียงครบชุดครับ นี่เป็นสภาพ ยางนะครับ สีไม่แตกครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อ เข้ามาสอบถามได้ครับ ทางร้านศราวุธ เซียงกงของเราครับ นานๆทีจะได้มารีวิวให้ลูกค้าชมครับ เพราะว่าถ้ารถไม่สวยผมก็ไม่อยากรีวิวครับ ถ้ารีวิวก็รีวิวคันที่สวยไปเลย ไฟนี้เหมือน ไฟเทคเลยครับไฟเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นรีวิว ข้างบนภายในให้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวกลางคืนให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไปถึงร้านจะรีวิวให้ ชมกลางวันอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้จะรีวิวไฟ ที่สวยงามให้ดูก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นนิสสันทั้งชุดนะครับ เบรกแห้งหน้าหลังครับ รถลูกค้า เพิ่งจอดวันนี้ครับ มาซื้อแล้วก็จอดเลยครับ ลูกค้าก็วิ่งโรงงานไปครับ แต่ทีนี้ ลูกค้าอยากได้รถสวยกว่าเดิม เราก็ต้องขายคัน คันเก่าออกครับ คันเก่าก็สวยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะขึ้นไปรีวิวข้างบนให้ชมครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ทางร้านศราวุธ เชียงกงของเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิป ให้ชม บ่อยๆครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด สาม สอง ห้า หก ห้า นะครับ ติดต่อสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ อันนี้เป็นตัวล่าง อันนี้เป็นตัวบนนะครับ ก็มีเบส อยู่ข้างใน เบสซับอยู่ข้างใน ข้างล่างก็มีนะครับ เปิดไฟให้ เปิดไฟให้หมดทุกดวงนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะ เปิดทุกดวงเลยพี่ มีเปิดได้หมดเลย ดูครับ เหมือน เหมือนไฟ เหมือนไฟร้านอาหารไฟเทคเลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะเอาไปวิ่ง ดีไม่ดีจะเอาไปวิ่งที่กาฬสินธุ์เลยครับ เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาชมข้างในนะครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ตัวนี้อ่าเดี๋ยวปิด
เออ
อุ้ยระวังนะครับ
คันนี้จะเป็นเบาะสองสองนะครับคันนี้
ปิดเปิดก่อน
พัดลมติดทุกตัวครับ เบาะสองสอง
อ่าแล้วคือออนแล้วก็แยก อันนี้ล่าง
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทิ้งกลางเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก
ไฟล่างไม่มี
สี่เก้า แปด สาม สอง ห้า หก ห้า นะครับ
ไม่มี
เบาะสวยข้างในสวยครับ
แล้วผม
คันนี้เอาไปพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรครับ เปลี่ยนเป็นชื่อ
แล้วหมดยกสี่ลง
เจ้าของใหม่นะครับอย่างเดียว
เห็นก็ว่าโล่งเลย อ่าใช่ครับ
เจ้าของเดิมเขาเป็นวัยรุ่นนะครับ เจ้าของเดิมชอบแต่งรถครับ เดี๋ยวคันต่อไปคันใหม่จะทำให้สวยกว่าเดิมอีกครับ
ต้องรอชมครับ
เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมครับ อีกคันต่อไปของเจ้าของเดิมครับ ครับผม คลิปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ทางช่องศราวุธ เชียงกงของเราด้วยนะครับ เผื่อจะเป็น แนวทางที่ทำคลิปให้ชมต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ